เอาละครับเอาละครับ ดูปลาอะไรยกเลยครับ โอ้ยนี่ โอ้ยตัวใหญ่นะครับตัวนี้ โอ้ยนี่นะครับ โอ้ยทุกคันนะครับเอาอยู่ เอาละครับ เอาละครับมาดูคันนี้กันอุ้ย ดูคันนี้กัน โอ้ยเอาครับนี่ดู โอ้นี่นะครับ ปลาพวง เนี่ยโจ๊ก พาทุกคนมาตกปลากันนะครับนี่โดนแล้วครับตัวแรก มาแล้วครับโอ้โห ดูการดึงนะครับของปลาโอ้โหดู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  โอ้โห เอาละครับเอาละครับโอ้โห ดูปลาอะไรยกเลยครับ โอ้ยนี่ โอ้โหตัวใหญ่นะครับตัวนี้ โอ้ยนี่นะครับ โอ้โหดูคันนะครับเอาอยู่ เอาละครับ ดูไซส์นะครับ
อืม
โอ้ย ใหญ่นะครับ ตัวแรกเลย เดี๋ยวอยู่นะครับ
เอาปลดเลยปลดเลยปลดเลย
ไซส์ฝ่ามือเลย โห ตัวแรกนะครับ มา เดี๋ยวนะครับ หลุดแล้วครับนี่เลย
อืม
<laughs> ใหญ่นะครับ
ได้เลย
ไปเดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆนะครับ มีตอดนะครับมีตอด นู่นครับ หากับข้าวมาตกปลากันนะครับ นี่เลยบรรยากาศ สองฝั่งเลยนะครับนู่น ก็ ตรงไหนไม่มีก็ ขยับพายเรือไปเรื่อยนะครับวันนี้ ฝั่งคุณเริ่มมีดิกแล้ว ขณะนี้น่าจะเป็นลูกปลามัน ตอด ตึกตึกตึก มาครับมาดูคันนี้กันอุ้ย ดูคันนี้กัน โอ้โหเอาครับนี่ดู โอ้นี่นะครับ ปลาพวง โอ้โห
มา
มายกกันเลยครับปลาพวง โอเคครับไซส์นี้เราไม่เอา ไปครับเดี๋ยวเราไปตกกันต่อ มา ไปชมกันเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้ก็ขยับมาอีก หมายละ โอ้ ห่างครับ แต่งเหยื่อใหม่ก่อน รู้สึกว่าจังห่างๆ น้ำลึกขยับทุนเท่าหน่อย ไปครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ย้ายหมายไปเรื่อยๆครับ พายเรือหาทำเลตอนนี้ก็ เห็นสถานที่ตรงนี้มันเหมาะเลย ลอง ทดสอบตรงนี้ก่อน ครับพอมีตอดแล้วครับนู่น เอาละครับต่อแล้วครับ เอาแล้วครับโดนนี่ โอ้ยตัวติด <laughs> ใช้ได้อยู่ ใส่ก่อนนะครับ ปลาตะกาบครับ ไปละ ไปครับ ดูกันต่อ ไปครับไปชมกันต่อ เงียบ เอาละครับเอาละครับมีตอด บอกแล้ว อ๋อ อาจจะเป็นปลาเล็กครับตอด ตัวนี้ก็เปลี่ยน หมายมา ไปเรื่อยๆฮะ
นี่นะครับหมายใหม่
หายเลย ดึงไงดึงไง ตอนนี้เหยื่อหมด ครับตอบอยู่ เอาแล้วครับโดนแล้วนี่มาแล้ว
อื มหื
ไม่พลาดไม่พลาด
อ อือหือ
ครับใสสวยอยู่โอเค กลับนะครับ ใส่สวยอุ้ย ชน กลับก่อน ครับ แล้วนี่ ไปครับไปชมกันต่อ ครับเบ็ดเริ่มทำงานแล้วครับ นั่น เอา ครับเอา มาละสองคันเลย มาวัดกันว่าคันไหน มาครับมาวัดกัน ครับ ของตากล้องครับ ทำไมเงียบหายอ่ะ <laughs> หย่อนเมื่อกี้เอง นะ ตอดครับมีตอด โอ้ย ไม่ติด เดินไปแล้วมั้งเช็คก่อน ยัง ขยับหน่อย เข้าในเนาะ <laughs> ติด มาครับมาลุ้นมาชมกันเรื่อยๆเลยตอนนี้ก็ขยับมาเรื่อยครับ ตรงไหนไม่ช่วย ก็เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อย มาครับ มา ดูสถานที่นี้กัน จะมีตัวหรือเปล่าจะได้สักเท่าไหร่ เริ่มแล้ว ติดปลาหรือเปล่า ไม่ดึง ตอดอย่างเดียว โอ้โหปลาซิวนะครับ ปลาซิวยังตอด
ปล่อยมันไปไหมผ่าน
นี่นะครับ
ดูปลาซิวไซส์ไหน โอ้ยนิ้ว
ไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่เลย
โอเคครับปล่อย ยังไม่ได้ขนาด ที่ต้องการ ไปเลย ปลาซิวยังติดนะครับ นึกว่าปลาอะไร ตอด หลาก ทุนไปเลย เอา มีตอดครับ ไปกินตอนไหนครับเนี่ยกำลังจะเก็บเบ็ด โอ้โห ได้อยู่นะครับ โอเคได้อยู่ครับ ไป มันตกนี่ โอเคครับก็ ควรแก่เวลาละตอนนี้ก็กำลังเคลียร์เบ็ดอยู่ จะมาสรุปกันเลยครับ ปลานิลหนึ่งตัวนะครับกับปลาตะกับแล้วก็ปลาตะกับ นี่นะครับที่ตกมานี่เลย ปลานิลไซส์ใหญ่ครับ โอเคครับยังไงก็ได้แล้วครับนี่กับข้าว ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลย โอเคครับ โหไซส์ใหญ่ได้แล้วครับมือหนึ่งมือใหญ่ๆเลย โอเคครับหมานครับ